เอาละครับเรามาต่อกันตอนที่ 4 กันเลย อุ้ย <laughs> โอ้ย น้ำร้อน ต้มมาม่าครับหลังจากที่ตอนที่เราโดนขโมยโดนัทที่ซ่อนไว้ไปอ่ะ เอ้ยกินโดนัทเอ้ยไม่กินโดนัท กินบะหมี่นี่มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยโอ้แต่ว่าฉันเหนื่อยเหลือเกินวันนี้ เอ้ย ฉันต้องกินเสร็จแล้วต้องไปนอนแล้วไปที่เตียง ฉันหา chopstick ไม่เจอ น่าจะแปลว่าตะเกียบไหม มันก็อยู่ตรงนี้นี่นะที่จริง ไม่มีทางอ่ะเธอ เอาไปเหรอ เธอซ่อนมัน บ้านะฮะ <laughs> โดนผีซ่อนตะเกียบคืนใช่ป่ะถ้าผมแปลไม่ผิดนะฮะถ้าผิดเนี่ยขออภัยด้วย ภารกิจของเราก็คือหาสิ่งที่จะเอามาทดแทนตะเกียบฮะโอเคผมแปลถูกแล้วไปเปิดดิกมา โอ้ยไปซ่อนโดนัทโดนผีซ่อนตะเกียบคืน เฮ้ยมีเวลาด้วยเหรอ เดี๋ยว แย่แล้ว มีเวลา โอ้ตกใจบ้าเอ้ย แย่แล้วถ้าไม่ทันนี่โดนหักคอแน่ อย่าเพิ่งวาบ สิ่งที่ทดแทนตะเกียบ ทดแทนตะเกียบ มันน่าจะอยู่แถวห้องครัวนี่แหละ หาเลย มีดไม่ได้ แทนตะเกียบแทนตะเกียบ โอ้ยใกล้เรื่อยเลยนะเธอ แทนตะเกียบครีม <laughs> ไม่น่าได้ แย่แล้ว ไม่มันไม่น่าจะอยู่ในห้องน้ำนะ อุ้ยทำไมอุ้ยนางโผล่มาใกล้เรื่อยเลยครับปกตินางจะโผล่มาจากไกลๆ โอ้เดี๋ยวนี้โผล่ข้างตัวเราเลย สิ่งที่จะมาแทนตะเกียบโทรศัพท์มีใบปะ ฉันโยโกฮาม่าเองอ่ะฉันได้ยินมาจากอิโตะว่าคุณกำลังเดินทางไปทำธุรกิจที่บ้านพักของบริษัทผีสิง เป็นทรัพย์สินที่มีข่าวลือมากมายแต่ฉันแน่ใจว่าคุณจะสบายดีนะอ๋อเขาบอกว่าอากาศยังหนาวพยายามอย่าเป็นหวัด โอ้ มันรู้นี่หว่าว่าที่นี่มีผีสิง ถ้าแทนตะเกียบมันต้องเป็นแท่งยาวๆแน่เลยอะ ในนี้ล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้นะใกล้อุ้ยนี่ไงตะเกียบ อะไรเนี่ยยันเอาออกเลย นี่ไหมไม่ได้อะ โหใกล้เอ้ยนี่ไงนี่ไง เอาไม่ได้เหรอ สติ๊กไฟ เดี๋ยวนะ ไม้แขวนเสื้อ ถามจริง คาบตะเกียบจาก hanger คาบตะเกียบจากไม้แขวน อ้าวทำยังไงล่ะ นี่ใช้พวกนี้ ได้ใช้ครีมดัดลวด โอเค น่าจะใช้ได้แล้ว เอาไม่ได้ ต้องหาอีกชิ้นหนึ่ง เราได้แค่ชิ้น B ครับ ยังไม่มีชิ้น A โอ้โห ชิ้น A คืออะไรวะเนี่ย นี่ไง ได้ปะเนี่ย นี่ไง lightsaber โอ้โห ใครจะไปรู้ เอาล่ะ ได้อยู่ เอ้ย ในที่สุดก็กินเสร็จสักทีอ่ะ โอ้ นี่ไงตะเกียบ <laughs> ฉันหวังว่าจะอิ่มนะเนี่ย อิ่มแหละ เอ้ย อะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ฮะ มีอะไรอ่ะ อุ้ย เสียว jump scare ผีมันดุขึ้นนะเนี่ยผมว่า ฮันแน่ โอ้ ในที่สุดตะเกียบฉันก็กลับมาแล้ว ซ่อมช้อนด้วย ดินสอ เอ้ย เสียงอะไรอะ ดูทีวี เอ้า ไม่ยุ่งกับเรา แต่เปิดทีวีดู แถมดูแบบย้อนกลับด้วยนะ ไม่โกรธอะไรใช่ไหม คืนตะเกียบแล้วนี่ แล้วเราก็ไปนั่งดูกับผีเลย ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ ถามหน่อย ได้ปะ ทำไมเธอถึงไม่ไปสวรรค์สักทีล่ะ <laughs> คุยกันอย่างนี้เลยคุยกับผีอ่ะ ไม่ตอบ อุ้ย หายไปเลย ไม่ตอบแต่หาย อะไรอ่ะ What? อ๋อ พูดไม่ได้แต่เป็นเขียนมาให้ โอ้ อย่างนี้ก็เข้าใจง่ายนะสิ ดีเลย ถ้าผีเป็นอย่างนี้ก็ดีนะครับ ไม่ใช่จะมาหักคอกัน ฉันอยากอยู่กับผู้ชายหน้าตาดีมาตลอด <laughs> แต่ยังไงก็ตามอ่ะ นายไม่หล่อเลย เอ้า ทำไมว่ากันอย่างนี้ล่ะ ก็คงงั้นล่ะมั้ง ฉันรู้ละ <laughs> อ้าว mission จบแล้ว ตอนนี้เราก็สรุปได้ว่าที่นางไม่ยอมไปเกิดเพราะว่านางอยากอยู่กับเจ้าของบ้านหน้าตาดีอะ มีวงเล็บด้วยว่าเราหน้าตาไม่ดี <laughs> โถ่เอ้ย ต่ออีกสักวันเลยแล้วกันไป มันสั้นเกินไป วันที่5 ลุย โอ๊ยโอ๊ยกระจกแก้วแตกนั่นอะไรอะ เสียงทีวีเหรอ มาจากทางทีวี เอ้า น้องเป็นอะไร แจกันแตกเหรอ เอ้าน้องแมว หางขาดเลย นี่มันหุ่นแมวตุ๊กตาแมวที่วางอยู่ข้างทีวีนี่นา เธอทำมันตก แล้วมันก็เลยหักเหรอ ซ่อมสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ อะไรอะไรอะไร อุ้ยดูเหมือนว่าเธอจะตกใจ อ๋อ นางน่าจะชอบแต่ว่าทำตกแตก ก็เลยโมโห โอเคซ่อมตุ๊กตาแมวอะ figure แมวไม่น่ายากฮะ อุ้ยไฟดับ โกรธจนไฟดับ หยิบได้ไหมเอามาใช้เลย โอเค ไฟฉายอยู่ตรงนี้ สะดวกดี แต่นางจะให้เราหยิบง่ายๆเหรอแต่เรานางไม่น่าหักคอเรามั้ง ก็สนิทกันระดับหนึ่งแล้วนะ โอ๊ยโอ้ แหมนิดๆหน่อยๆก็เอา เจ้าไฟฉายไปทำอะไรล่ะเธอเป็นผี <laughs> เฮ้ย หยิบอย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวก็โดนลากเข้าเตียง โอ้โหแสงแฟร์มันแยงเข้าไปในดวงตา โอ้โห ได้แล้วใช่ไหม โอเค อย่าจำสก้า แม่แค่นี้ก็เอานะเธอเอ้ยโอ้พอแล้วพอแล้วทีเดียวพอตกใจ โอ้ย เซอร์ไพรส์มาก เอาละ โอ้ เอ้ย จะมาหักคอทำไม นี่คืออิโตะจากฝ่ายพัฒนาฉันอ่านอีเมลของคุณแล้วมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคุณขอให้ฉันตรวจสอบว่ามีใครตายในบ้านนี้เอ้ยตายในบ้านนี้เลยแหละตายในบริษัทตายในบ้านนี้หรือเปล่า นี่คุณเห็นผีจริงๆเหรอไอ้นั่นแค่ข่าวลือเองอย่าไปคิดจริงจังสิ ถึงจะมีผีอยู่ในห้องนั้นแต่มันจะพังยับเยินในอีก3 วัน อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วต่อให้มีผีเขาก็จะทุบที่นี่ทิ้งในอีก3 วันแล้ว ไม่เป็นไร เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ว่าแต่ภารกิจเราคืออะไรเนี่ยหาอุปกรณ์ซ่อม นี่ไงกาวโอเคได้ละชิ้นแรก
A few moments later.
โอ้ยไฟดับมันเล่นยากอะแต่ดีไม่มีเวลาจำกัด อุ้ยโทรศัพท์ดัง คำใบ้ใช่ไหมขอดูหน่อย นี่คือซาโต้จากสำนักงานบริหารทรัพย์สินยังไงก็ตามอ่ะฉันเจอท่อเล็กๆที่มีอะไรบางอย่างหล่นลงในช่องว่างระหว่างเครื่องซักผ้ากับผนัง ฉันไม่มีเวลาไปทิ้งมันอ่ะฉะนั้นจัดการมันได้ทีอุ้ยใช่ต้องเป็นกาวแน่ แล้ววะ ระหว่างเครื่องซักผ้า กับผนัง ในรูเนี่ยนะ อุ้ยอุ้ย อะไรเล่า โอ้โหแอบอยู่ตรงนี้ใครจะไปรู้เนี่ยโอเคเจอละ เรียบร้อย ฉันต้องการอะไรสักอย่างในการปั้นอ่ะ โอ้โห อะไรการปั้น น่าจะเป็นแบบที่ยึดหรือเปล่าว้า โอ้ยโผล่ตรงนี้ นี่ไงสติ๊กไฟ เจอแล้ว มา ซ่อมเลยซ่อมมืดๆอย่างนี้แหละ โอเคทีนี้ก็เอากาวติดแล้วก็แปะไป แล้วก็เอาตะไบมาถูถู ใช่ป่ะต้องใช้ตะไบด้วยเหรอ ตะไบทำความสะอาดฮะลบคมโอเค อุ้ยเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย ต้องมองไปด้วยเหรอ โอ้โหเพิ่งได้14อันแน่แน่แน่ อ๋อไม่ยากไม่ยากฟังเสียงดีๆครับ ถูไป อ่ะ อุ้ย เอ็งลุกไปก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ ว้าอุ้ยโผล่มาใกล้เกินแม่นาง ขนลุกหมดแล้วจะให้ซ่อมดีๆไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้ไม้นี่จิ้มตูดเลย ไอ้ ได้แล้ว กว่าจะเสร็จ โอเคในที่สุดก็ซ่อมเสร็จสักทีอ่ะ ฉันคิดว่ามันสวยงามมากเลยนะเนี่ยติดอย่างไร้ที่ติ ติดแบบแนบสนิทแนบเนื้อ โอ้เจ้าอุ้ย เล่นกันไกลเลยเหรอเดี๋ยวนี้ อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าห้อยหัวอยู่บนเพดาน ไม่มี จะไปมีได้ยังไงล่ะใช่ปะ แต่หาขาหันกลับลงมานี่แหละ อันแน่ อย่า เอาตกใจตกเก้าอี้ไปเลย มุดใต้ โอ้โอ้โอ้ น้องเฮี้ยนก็ไปเรื่อยๆแล้วนะทุกวันเฮี้ยนขึ้นเรื่อยๆเลยว้า อย่างนี้ก็เอา จะมาขอบคุณเราหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง ขอบคุณในเวอร์ชั่นผีฮะ มันจะหลอนๆหน่อยแต่ว่าเจตนาไม่ได้เจตนาไม่ดี ฉันซ่อมมันอ่ะมันเลยดูใหม่ใช่ไหมล่ะ โทษทีนะไม่จำเป็นต้องทำเหรอ เฮ้ยไม่ได้เราอยู่บ้านเดียวกันต้องช่วยเหลือกัน กับไอ้แค่ซ่อมเอง อ้าวไฟมาแล้ว กรรไกรก็ยังตั้งอยู่บนโต๊ะ เฮ้ยดูเหมือนว่าเธอจะมีความสุขมากเลยนะเนี่ย ใช่นางมีความสุขแต่ฉันไม่มีความสุข โอเคภารกิจผ่านแล้วครับ แล้วเรามาต่อคลิปหน้าดีกว่าครับว่าเราจะต้องทำอะไรนะโอเคครับแล้วเจอกันจ้าอี